พอไปถึงซากศพปรากฏว่ามันทำไงครับมันบิดหัวเลยบิดหัวกะโหลกอะทั้งสามหัวมันถือมาด้วยน้องอีกคนหนึ่งมันถามพี่ชอบพี่ชอบเอาไปทำไมหัวกะโหลกน่ะมันไม่มันไม่ดีนะหัวกะโหลกอะไอ้ชอบมันไม่พอใจมันก็เฟี้ยงใส่หน้าผาแตกไม่พอไปโดนกระทืบอีกไอ้นี่โดนกระทืบหัวกะโหลกเขาอะ
วันนี้พบกับอาถรรพ์กะโหลกทหารเขมรแดงและเครือเถาหลงไม้ลึกลับในสมรภูมิรบขณะนี้มีผู้แอบอ้างชื่อและรูปของผมจัดทำเพจปลอมขึ้นโดยก๊อปปี้คลิปและแชร์ข่าวการเมืองเป็นการสร้างความเสียหายให้กับการบันทึกประวัติศาสตร์นักรบในอดีตโดยมีรูปโปรไฟล์ที่ปรากฏจึงแจ้งมาให้ผู้ชมทุกท่านทราบครับขณะที่ความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชายังคงดุเดือดอยู่นั้นชีวิตในสมรภูมิรบของอดีตอาสาสมัครทหารพรานบัณฑิตคำศรีเมืองก็ยังคงดำเนินต่อไป
ผมก็ขึ้นไปอยู่บนภูปัดช้างจัดชุดลาดตระเวนกันนะฮะไปลาดตระเวนมีผอรองผบร้อยผมไปด้วยท่านหนึ่งท่านเป็นหน่วยรบพิเศษคือหมวกแดงอ่ะวันนั้นจัดไปผมไม่ทราบว่าเราประสานกับกองร้อยอื่นหรือเปล่านะมันมีกองร้อยเก้าห้าหนึ่ง เก้าหนึ่งสองและเก้าสองศูนย์ตอนนี้เราไอ้สามสิงห์สามเสือมารวมตัวกันแล้วไปครั้งแรกเลยไปก่อนเขาเลยค่ายปังเนี่ยสามกองร้อยเนี่ยไปครั้งแรกวันนั้นผมไม่แน่ใจว่ากองร้อยทั้งสามกองร้อยได้จัดชุดไปร่วมกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่วันนั้นเราไปสามชุดไปลาดตระเวนก็ไปห่อข้าวไปท่านรองบอกเอ้ยไม่ต้องห่อข้าวไปหรอกลาดตระเวนรอบฐานมันจะประมาณกิโลครึ่งนะเออลองบอกไม่ต้องเอาลองห่อข้าวไปแป๊บเดียวแล้วกลับมามาทานข้าวที่ฐานกันแล้วกันนี่แหละผมเข็ดเลยทานข้าวที่ฐานเนี่ยทุกครั้งเลยไม่ได้กินหรอกถ้าพูดอย่างเงี้ยไม่ได้กินกันหรอกวันนั้นผมผมไม่ไม่รู้คิดไงผมเอาข้าวเป็นข้าวแห้งของสหรัฐนะเป็นข้าวแห้งที่เขาใส่ถุงมาคล้ายๆถุงกาแฟนะเรียกผมลืมชื่อมาแล้วแหละผมติดไปห่อนึงไม่รู้คิดยังไงติดข้าวแห้งไปวันนั้นเขาลาดตระเวนไปโอ้โหที่ผมเคยพูดให้ฟังนะครับเราหลงเข้าไปในดงระเบิดเลยต้องแทรกกันไปต้องใช้เชือกมัดกิ่งไม้ลากไปดึงมาดึงมาอยู่นั่นเนาะแล้วดงระเบิดมันเป็นคุณเคยเห็นแปลงผักบ้านคุณไหมที่ปลูกผักเยอะๆมันเป็นอย่างลักษณะนั้นนะครับหลงเข้าไปดงระเบิดพูดง่ายๆงั้นอ่ะปรากฏว่าหาทางกลับฐานไม่ได้จะค่ำแล้ววิทยุติดต่อไม่ได้เลยทำไงก็ติดต่อหน่วยไม่ได้ติดต่อไปที่ส่วนแยกก็ติดต่อไม่ได้ติดต่อไปกองร้อยตัวเองก็ติดต่อไม่ได้กองร้อยข้างก็ติดต่อไม่ได้ลองเอาแผนที่มาดูปรากฏว่าเราไม่ได้อยู่ในแผนที่นะพื้นที่เราอยู่มันไม่ได้อยู่ในแผนที่เลยง่ายเขาก็งงกันมันเป็นไปได้ไงมันเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยฮะปกติเราเดินรอบฐานเรากลับมาไม่ถึงสามสิบทีหรือชั่วโมงเราก็กลับมาฐานแล้วแต่วันนั้นกลับไม่ได้กลับฐานไม่ได้เลยวันนั้นเดินไปเดินมาก็มาเจออยู่ที่เก่าเนี่ยกลับขยับไปขยับมาก็ไปเจออยู่ที่เก่าหน้าผาน่ะไปไหนก็ไม่ได้จนมืดจนค่ำมีทหารคนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยน่ากลัวจะใครไปข้ามเครือเถาหลงมาว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะผมไม่เคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่ว่าเครือเถาหลงถ้าใครไปข้ามแล้วจะหลงอ่ะผมย้อนไปนิดหนึ่งเองย้อนไปเครือเถาหลงหน่อยหนึ่งนะครับไปที่อำเภอบุญทลิกตอนนั้นผมไปตั้งฐานอยู่ที่บ้านป่าเตี้ยแต่นั้นมันมีบ้านป่าเตี้ยโนนสูงบ้านหนองแสงสวนแต่ผมฐานอยู่ตั้งอยู่บ้านป่าเตี้ยทีนี้เราไป เขตนั้นมันจะเป็นระหว่างลาวกับไทยติดกันจะเดินเข้าหากันไม่มีแม่น้ำโขงกันนะฮะเดินเข้าหากันเลยไทยกับลาวเป็นพี่น้องกันเราก็จัดชุดไปประมาณครึ่งของร้อยอ่ะหลังบ้านโนนสูงนะเดินเข้าไปติดชายแดนลาวเลยแล้วมันจะมีคลองน้ำอยู่เราก็ไปตั้งฐานนั่นทำไมถึงเราไปตั้งฐานอยู่นั่นเราไปเก็บข้อมูลครับเวลาในอำเภอบุญทลิกมีงานงานใหญ่ๆงานประจำอำเภอเขาเลยหรือว่าในหมู่บ้านใหญ่ๆเขาจัดงานกันสามสี่สี่วันห้าวันเนี่ยก็จะมีชาวชาวลาวข้ามมาเข้ามาหาพี่น้องเขาเนี่ยก็จะไปจดสถิติดูว่าเราสมมติว่าเขาเข้ามาห้าร้อยคนเนี่ยเข้ามาในเขตไทยเนี่ยเมื่อถึงกำหนดปุ๊บเขากลับไปเท่าไหร่กลับไปในเขตไทยอาจจะกลับเข้าไปสามร้อยแล้วอีกสองร้อยหายไปไหนนี่คือเป็นข้อมูลถึงจะได้ไม่เป๊ะก็แล้วแต่ถือว่าเป็นข้อมูลนะคือเราจะส่งข้อมูลตรงนี้ให้กับหน่วยเหนือนะเราก็ไปจดวันนั้นผมก็นอนอยู่ในคลองน้ำนะมันว่ามันเย็นอากาศมันร้อนมากมันต้นไม้มันใบมันร่วงหมดแล้วมันในคลองน้ำมันจะเย็นหน่อยน้ำไม่ค่อยมีหรอกน้ำมันก็แห้งมากแล้วแหละสักพักหนึ่งมีไอ้คนหนุ่มวัยรุ่นประมาณสิบแปด สิบเก้าปีหาไปกระเป๋ามันมาหาปุ๊บปุ๊บมันก็ลงคลองน้ำมาเลย มันไม่รู้ว่าพวกผมนอนอยู่ในนั้นไง มันเห็นพวกผมตกใจมันลงไปนั่งเลยนะนั่งแบบพับเพียบเลยสั่นอย่างเงี้ยมันไม่เห็นพวกผมไงคนลาวบอกไปไหนมานี่ผมถามมาจากกรุงเทพครับมันก็ตอบตรงๆมาจากกรุงเทพไปทำอะไรกรุงเทพบอกไปทำงานไปทำงานกรุงเทพกี่ปีแล้วสามปีนี่ปีที่สี่ครับจะไปตั้งแต่อายุสิบห้า สิบหกแล้วได้อะไรมามั่งได้เงินมาห้าหมื่นเอาไปบ้านครับเขาก็เอาเงินมาให้ดูเลยเงินห้าหมื่นบาทเขาก็กลัวสั่นเลยนะเขากลัวเราจับเขาไงพวกลักลอบหนีเข้าเมืองนะเขาจะไปตามช่องช่องทางธรรมชาติเขาเอาเงินมาห้าหมื่นมาให้ดูแล้วกระเป๋าเขาซื้อผ้าซิ่นเสื้ออะไรไปฝากพ่อกับแม่เขานะซื้อของไปฝากพ่อกับแม่เขาล่ะเขาก็สั่นอยู่นั่นน่ะผมบอกไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องกลัวเขากลัวเราจับเราไงจับเราเราไปส่งตมเงี้ยเราจะยึดเงินเขาอะไรประมาณเขากลัวเขาไปทำงานมาตั้งสามสี่ปีกว่าจะจะเก็บเงินได้ไปกลับบ้านเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับเขากลัวจัดเลยผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอก เอากินข้าวกินปลาก่อนผมก็หาข้าวให้เขากินเลยนะหาข้าวสงสารพูดง่ายเราสงสารเขาอะเขากินข้าวเสร็จปุ๊บผมมันประมาณสักสามโมงกว่าๆแล้ว ผมก็บอกว่านอนนี่แหละเช้าถึงไป เดี๋ยวมันจะมืดค่ำกลางทางก่อนเพราะจากนี้ไปมันยังยี่สิบกิโลสามสิบโลเขาก็ไม่ยอมนอนเขาบอกเขาไม่ยอมนอนหรอกเขาจะกลับบ้านเขาคิดถึงบ้านเขาว่างั้น ที่จริงเขาก็คงห่วงเงินห่วงอะไรเขาด้วยเราเขากลัวเรายึดเงินเขาพูดง่ายยึดสิ่งของเขาเขาก็ไปเราก็ไม่ขัดเอาไปก็ไปตามใจเขาก็ไปเลยครับไปลู่ลู่ลู่เลย สักประมาณหกโมงเย็นกลับมาใหม่อีกหาบของกลับมาหาเราอีก เอ้าทำไมกลับมาล่ะบอกผมหลงทางว่ะเอ้าปกติเส้นทางนี้ผมเที่ยวประจำตั้งแต่เป็นเด็กอ่ะจนชินหมดแล้ว สงสัยผมเหยียบข้ามเถาหลงเขาบอกงี้นะไอ้คนลามพูดนะผมก็ถามว่ามันมีเถาเถาหลงจริงเหรอมีผมเดินไปสามรอบรอบแรกก็กลับมาที่เดิมลองเปลี่ยนเส้นทางใหม่กลับมาก็มาอยู่ที่เดิมอีกรอบที่สามก็กลับมาอยู่ที่เดิมอีกผมเลยเดินมาหาพวกเจ้านายเนี่ยเขายอมตัดใจมาหาเราดูที่เขาไปไม่ได้เราก็หาข้าวเขากินนะเช้ามาปุ๊บเขาก็เราก็เอาผ้าพลาสติกให้เขานอนเอาผ้าเอาเอามุ้งให้เขาห่มเพราะว่าเราไม่มีผ้าห่มหรอกเช้ามาแล้วก็หุงข้าวหุงปลาให้เขากินข้าวเสร็จเราก็ห่อข้าวเขาอีกต่างหากนะทหารไทยเนี่ยแล้วก็บอกว่าอย่าหลงทางนะทีนี้ไม่หลงครับเขาก็ไปหายเงียบไปเลยนั่นคือเรื่องราวของเถาหลงนะเถาหลงที่เราไปข้ามเราหลงตัดกลับมาที่ช่องบกน้ำยืนอีกปรากฏว่าคืนนั้นเราต้องนอนริมหน้าผากลับไม่ได้ครับคืนนั้น ไปกลับไปก็เดินกลับมาก็มาอยู่ที่เดิมอีกผมนอนอยู่หน้าผานอนริมหน้าผานะมองไปหน้าผามันต้นไม้อยู่ข้างล่างมองเห็น โอ้โหสวยงามมากพูดง่ายหน้าผามันสูงชันมากหน้าผาดิ่งอย่างนี้เลยดิ่งลักษณะนี้หน้าผาเราก็นอนเป็นจุดเป็นจุดกันเรากลับฐานไม่ได้แล้วติดต่อฐานแม่ติดต่อใครก็ไม่ได้เลยห่อข้าวก็ไม่ได้ห่อไปพอดีผมมีข้าวไอ้ข้าวแห้งแจกเพื่อนไปคนละอมบอกมึงไม่ต้องกินนะมึงอมไว้อย่างเดียวผมบอกอมแจกแจกเพื่อนอมไว้สงสารเพื่อนที่จริงผมแอบกินคนเดียวก็ได้แต่ทีนี้นักรบมันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับมันทำไม่ได้เห็นเพื่อนหน้าตาซีดเซียวแล้วก็ให้คนละเทให้คนละอมอมอมไปครับ ผมก็ไปกินลูกมะเดื่อนะลูกมะเดื่อมันอยู่อยู่ริมหน้าผาถ้ามันสุกแล้วมันจะออกสีดำๆคล้ำๆหน่อยมันจะหวานเจี๊ยบเลยแล้วก็น้ำก็ไปตัดเอาเอาเถาวัลย์นะมันจะมีเถาวัลย์ขนาดแขนเราเราได้รับการฝึกมาแบบนั้นครับคือเถาวัลย์มันจะเลือกเถาวัลย์นะตัดใช้มีดคมๆนะฮะตัดตัดบนปุ๊บแล้วตัดล่างปุ๊บแล้วก็ยกไว้ยกไว้สักพักน้ำจะหยดปักปักปักคือแก้ได้แล้วก็ต้นกล้วยป่าอย่างหนึ่งผมจะบอกนะฮะต้นกล้วยป่าถ้าเจอต้นกล้วยป่าปุ๊บเนี่ยท่านจะต้องตัดต้นกล้วยป่าตัดให้ตรงๆปุ๊บให้มันขึ้นมาประมาณคืบหนึ่งถ้าท่านใช้มีดสปาร์ตามีดสนามท่านเนี่ยขวานให้มันเหมือนคกนะขวานขวานใจกลางมันหลอกให้มันเหมือนคกอ่ะเป็นรูปร่างคกอ่ะให้มันแหลมลงไปสักพักหนึ่งน้ำจะขึ้นมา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 แต่น้ำมันจะฝาดหน่อยแต่ก็ถือว่าใช้ได้โอเคคืนนั้นรองผู้กองท่านก็สั่งเลยถ้ามีอะไรเกิดขึ้นคืนนั้นห้ามเข้าหากันเด็ดขาดให้อยู่ใครอยู่มันเพราะว่าปกติถ้าเราไปอยู่งั้นเราจะนอนเป็นนอนนอนเป็นวงกลมนะฮะถ้าเป็นอย่างบกอยู่กลางหนึ่งสองสามสี่ห้าหกจะล้อมรอบแต่ทีนี้เรานอนวงกลมไม่ได้เพราะว่าพื้นที่มันไม่ให้มันไม่เหมาะมันไม่เหมาะให้เรานอนเป็นวงกลมเลยเราจึงนอนตามเรียงตามหน้าผาไปเลยหน้าผาเนี่ยแล้วก็อยู่ buddy สองคนเนี่ยอยู่เป็นจุดเป็นจุดถ้ามีการเข้าโจมตีคืนห้ามวิ่งห้ามไปหากันให้อยู่ในจุดนั้นน่ะถ้าตายก็ตายตรงนั้นเนี่ยอย่าอย่าขยับออกจากที่ท่านท่านสั่งไว้เลยนะเพราะถ้าเราเราลุกขึ้นมามันจะทราบไม่รู้ใครเป็นใครจะยิงกันเองอ่ะเช้ามาก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรแต่หนาวไหมหนาวมากครับเพราะว่าไม่ได้เอาอะไรไปเลยนอนผมก็นอนมุดอยู่ในซอกหินเนี่ยนอนกับเพื่อนเช้ามาแล้วก็หาทางกลับใหม่พยายามติดต่อขึ้นวิทยุขึ้นต้นไม้สูงที่สุดเลยวิทยุติดต่อไงก็ไม่ได้ทำไงก็ไม่ได้หมดอะไรตายอยากเลยก็เดินไปเรื่อยทีนี้ก็ลองลองติดต่อใหม่ทีนี้ขึ้นเสาต้นต้นไม้ที่มันสูงจริงๆอ่ะให้คนที่เก่งๆปีนต้นไม้เก่งๆปีนเสาขึ้นไปสูงประมาณบ่ายโมงติดต่อได้ติดต่อได้โอ้ดีใจใหญ่เลยเราไม่รู้จุดไหนของฐานไงไม่รู้ตรงเราไม่รู้ว่าเราอยู่ช่วงไหนของฐานให้ทางนู้นพอติดต่อได้ปุ๊บทางนู้นก็ยิงปืนมาสามนัดเรายิงตอบโต้สามนัดเหมือนกันสักพักได้ยินเสียงปืนปังปังปังแว่วมาเอาละงานนี้ตัดเลยทีนี้ระบงระเบิดไม่สนเราตัดเลยตัดผ่าสนามระเบิดเลยระยะหนึ่งพยายามติดต่อแล้วให้ยิงอีกสามนัดปังปังก็ขยับเข้าไปใกล้เรื่อยครั้งที่สามก็ยิงอีกปังปังปังเอาขยับเข้าไปเรืออีกประมาณไม่เกินสองกิโลจะถึงฐานแล้วแต่เราหลงเข้าไปในดงระเบิดครับหลงแบบคือตัดอย่างเดียวได้ยินเสียงปืนตัดเข้าหาเสียงปืนอย่างเดียวไม่ได้สนใจว่าระเบิดมันจะมากมายขนาดไหนพวกกู้ก็กู้ไปกู้เสร็จก็โยนทิ้งข้างทางไม่เอาไปด้วยปรากฏว่าก่อนจะถึงฐานประมาณประมาณสักกิโลหนึ่งไปเจอศพทหารเขมรแดงสามศพมันนอนตายอยู่ทุ่นระเบิดเต็มเลยนะครับทุ่นระเบิดเนี่ยโอ้โหมองเห็นเนี่ยเห็นหมดเลยทั้งฝักข้าวโพดทั้งกบกระโดดทั้งลูกปินโตทั้งตลับยามองเลย คือเป็นแปลงผักอะระเบิดมันเพียบเลยทหารเขมรแดงสามศพนอนตายอยู่เป็นโครงกระดูกแต่แต่ไม่เจอปืนนะทำไมถึงว่าทหารเขมรชุดเขาชุดทหารเขมรเขาใส่อยู่มันกำลังเปื่อยแล้วมีซากหมูป่าอีกสองซากผมไม่แน่ใจว่าหมูป่าจะเข้าไปกินซากทหารหรือเปล่าหรือว่าทหารเห็น ทหารเห็นหมูป่าเหยียบระเบิดแล้วจะไปเอาหมูป่าเปล่าอันนี้เราเราไม่เห็นเหตุการณ์นะแต่ผมคิดว่าหมูป่าน่าจะกินศพทหารเขมรมากกว่าเพราะหมูป่ามันกินศพนะครับมันกินทั้งรากไม้กินทั้งศพด้วยไม่ใช่ว่ามันกินรากไม้อย่างเดียวนะครับหมูป่าเนี่ยกินซากศพด้วยผมมั่นใจว่าหมูป่าคงจะเข้าไปกินซากศพทหารเขมรแดงสามศพทีนี้มันก็เลยไปเหยียบกับระเบิดมันก็ตายอีกตัวหนึ่งไปเห็นจะไปกินซากศพอีกก็เหยียบระเบิดตายเพื่อนผมไม่ชอบเด็กนครราชสีมาเนี่ยมันก็แซะแซะเข้าไปหาซากศพเลยผมก็คิดว่าไอ้นี่มันแซะเข้าไปทำไมวะแซะเข้าไปหาซากศพแซะเข้าไปแซะเข้าไปแซะเข้าไปพอไปถึงซากศพปรากฏว่ามันทำไงครับมันบิดหัวเลยบิดหัวกะโหลกอะทั้งสามหัวมันถือมาด้วยเอาแล้วก็งงไอ้นี่มันเอาจะเอาไปทำไมหัวกะโหลกผีตายโหงผมก็คิดอยู่พอใกล้จะถึงฐานหน่อยน้องน้องอีกคนหนึ่งมันถามพี่ชอบพี่ชอบเอาไปทำไมหัวกะโหลกน่ะมันไม่มันไม่ดีนะหัวกะโหลกอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นมงคลนะพี่ทิ้งไปเหอะน้องบอกให้ไอ้ชอบนี่เอาหัวหัวกะโหลกทิ้งมันไม่พอใจไอ้ชอบมันไม่พอใจมันก็เฟี้ยงใส่ เฟี้ยงใส่ก้อนหินน่ะหน้าผาแตกไม่พอไปโดนกระทืบอีกไอ้นี่โดนกระทืบหัวกะโหลกเขาอะไม่เอาก็ได้วะบอกเดี๋ยวกูเอาปอก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เคลียร์บุหรี่ก็ได้มันจะเอาไปทำที่เคลียร์บุหรี่หัวกะโหลกอ่ะมันก็โยนทิ้งมันก็ทืบถึงหัวเขาแหลกลานเลยพอถึงปุ๊บผู้การก็มาเลยผู้การซื้อผู้การท่านเป็นห่วงลูกน้องนะท่านก็ซื้อไอ้พวกเนี้ยหมูทอดเนื้อทอดกุนเชียงทอดข้าวเหนียวน้ำพริกส้มตำซื้อมาฝากน้องลูกน้องหลงป่านะนายก็ต้องเป็นห่วงลูกน้องครับลูกน้องหายไปวันกับคืนหนึ่งผู้บังคับบัญชาเป็นห่วงมากที่สุดนะครับใจท่านเหมือนเหมือนจะแตกร้าวอะลูกน้องหายไม่ใช่น้อยๆคนเนาะหายไปสามสิบกว่าคนอะมีทั้งจ่ามีทั้งนายสิบมีทั้งทหารพรานหายไปคือติดต่อกันไม่ได้อะผมถามว่าผู้บังคับบัญชาคนไหนไม่ห่วงลูกน้องมั่งเราก็มาถึงแล้วท่านก็แจกกันเลยแจกกันกินอิ่มหนำสำราญเลยท่านก็พูดกับเปรยๆว่ากินให้อิ่มนะเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีงานให้ทำทำตัวให้สบายๆแล้วก็ฟิตร่างกายไว้ให้ดีขวัญกำลังใจจะได้หนีไปไหนท่านบอกเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีงานให้ทำก็คงจะเป็นการตีเนินห้าร้อยเพราะวันตอนนั้นเราเรายันอยู่กับเนินห้าร้อยอยู่ท่านจะให้เราตีเนินห้าร้อยแหละผมมองดูแล้วผมคิดอย่างนั้นท่านจะใช้งานเราแล้วเราก็กินข้าวกินปลาเสร็จปุ๊บไอ้ชอบไปกินข้าวด้วยกันอิ่มเสร็จไอ้ชอบมันก็ไปผูกเปอยู่นู่นผูกเปนอนอยู่ห่างเพื่อนประมาณสักสามสิบเมตรมันไปนอนอยู่คนเดียวมันเราก็มานั่งคุยกันสี่ห้าหกเจ็ดคนไอ้พวกที่หลงป่าด้วยกันมานั่งคุยกันสักพักหนึ่งมองไปเห็นไอ้ชอบมันดิ้นอยู่ในเปเออมันดิ้นอยู่คนเดียวมันอ่ะมันเอามือบีบคอมันเนี้ยแล้วมันดิ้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 นแล้วมันก็ดันออกดันออกสักพักมันตกมาจากเปอ่ะมันนอนอยู่ตกมาจากเปปุ๊บมันก็ลุกขึ้นมามันก็ต่อยเลยต่อยลมต่อยแรงเตะทั้งเตะทั้งต่อยต่อยอยู่คนเดียวมันอ่ะเราก็มองดูเอ๊ะไอ้นี่มันประสาทแน่ๆว่ะงานนี้ประสาทกินแท้ๆผมคิดอยู่ในใจมันบอกช่วยด้วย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 ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยสักพักมันก็วิ่งมาหาเราคล้ายๆมันสลัดหลุดออกจากอะไรล่ะทำไมพวกมึงไม่ไปช่วยกูเราก็งงนะไปช่วยอะไรมึงมึงเป็นอะไรบอกผีเขมรถามคนเมื่อกี้มันมาบีบคอกูอุ้ยมึงไม่เห็นเหรออุ้ยกูไม่เห็นอะไรเห็นมึงต่อยลมต่อยแรงอยู่คนเดียวกูสลัดหลุดออกมาได้กูวิ่งมาหาพวกมึงคิดไงมึงพวกมึงช่วยเนี่ยนี่กูพูดเรื่องจริงนะบอกผมนี่ขนลุกเลยถามว่าผมเชื่อมันไหมเชื่อเชื่อว่าผีเขมรไม่บีบคอมันแล้วมันกล่าวอาฆาตด้วยนะว่ามันมันจะฆ่ามันในวันนี้ฆ่าไอ้ชอบมันบอกด้วยนะแต่มันพูดเป็นภาษาเขมรแต่ว่าไอ้ชอบมันฟังรู้เรื่องสื่อสารกันรู้เรื่องคือมันพูดเป็นภาษาเขมรไอ้ชอบบอกแต่ชอบรู้ว่ามันจะฆ่ามันวันนี้ฆ่าไอ้ชอบวันนี้น่ะไปหักไปบีบคอมันไปหักคอมันมันไม่พอใจมันจะฆ่า มันก็วิ่งมาหาผมมันก็บอกผมเฮ้ยดิดมึงไปเก็บเปให้กูหน่อยสิกูไม่กล้าไปเก็บมันบอกเปมันผูกไว้ตรงริมริมหน้าผานะผมก็เดินไปเก็บเปให้มันมันไม่กล้าไปเก็บมันกลัวผีเขมรผมไปเก็บเปให้มันเสร็จปุ๊บผมก็ผูกเปนอนเล่นอยู่ใกล้ๆนะผู้การแกก็ถือไอ้ถือแผนที่อะไรของแกเดินไปวางแผนจะเข้าตีเนินห้าร้อยไปมันจะเป็นหน้าผาตรงนั้นนะแกก็ขึ้นไปวางแผนพวกผมก็นั่งผูกเปบางคนก็นั่งคุยกันอะไรกัน นั่งเล่นกันส่วนไอ้ชอบมันก็ลงไปอาบน้ำข้างล่างตีนเขานู่นแหล่งน้ำมันจะมีแหล่งเดียวที่ผมเคยพูดไว้สบู่ยาสีฟันแฟบอะไรลงไปมันก็เหม็นมันก็เน่าก็ลงไปทหารก็ลงไปอาบน้ำอาบท่ากันอาบน้ำเน่าๆกันนะครับน้ำเหม็นๆอาบแล้วก็จะเหม็นติดตัวผมไม่อยากลงไปอาบเลยเพราะมันน้ำมันสกปรก เวลาเราจะกินน้ำทีแล้วก็เอามีดสนามเราหรือเอาพลั่วเนี่ยขุดห่างมาจากริมน้ำประมาณเมตรหนึ่งแล้วขุด ขุดลงไปให้มันลึกประมาณสักศอกหนึ่งสักพักหนึ่งน้ำมันก็จะไหลขึ้นมันก็ซึมเข้ามาซึมเข้ามาพอซึมเข้ามาเสร็จแล้วก็เอากระติกแกลลอนเล็กๆเรากรอกน้ำกรอกน้ำมันก็เหม็นอยู่ดีครับเพราะน้ำมันมาจากที่สกปรกไงแต่แต่เราเอาไปกินไม่ได้ครับเราต้องไปต้มก่อนน้ำพวกนี้ต้องต้มต้มให้สุกเลยถึงจะกินได้นะคือน้ำเราขาดแคลนมากเลยช่วงนั้นไอ้ชอบมันก็ลงไปเอาน้ำแล้วก็พลเกตแก้วญาติของพี่กรกฎเกตแก้วเขาเขาเป็นหัวหน้าชุดผมอยู่พี่พลผมเรียกแกพี่พลพี่พลพี่พลเกตแก้วเขาก็ลงไปอาบอาบน้ำผมไม่ลงไปผมขี้เกียจพูดง่ายผมเหนื่อยผมผมขี้เกียจผมไม่ลงไปแล้ววันขอสละเป็นพรุ่งนี้ก็แล้วกันจะลงไปผมก็ผูกเปนอนกับไอ้ประทวนสุขนินสองคนผมนอนอยู่ใกล้กันเพราะเราเป็น buddy กันนอนอยู่ข้างกันเนี่ยผูกเปนอนอยู่สักพักหนึ่งผมไม่เห็นทหารกองร้อยผมไม่เอ่ยผมไม่เอ่ยกองร้อยนะฮะผมเป็นทหารสองนายผมไม่เอ่ยกองร้อยนะตอนมันมีอยู่ด้วยกันสามกองร้อยมีกองร้อยเก้าศูนย์กับกองร้อยผมเก้าห้าเอี่ยวแล้วเก้าหนึ่งสองนะแต่ผมไม่เอ่ยถึงกองร้อยผมเห็นทหารทหารสองนายเนี่ยเดินหาอะไรไม่รู้อยู่ต้นต้นต้นตะเคียนต้นตะเคียนประมาณสี่ห้าคนโอบต้นตะเคียนต้นนั้นต้นใหญ่มากเลยเขาก็เดินหาเดินหาอยู่ ไอ้ทวนบอกไอ้สังประทวนบอกมันถามว่าเฮ้ยหาอะไรกันวะนายสิบคนนั้นบอกหาเถาวัลย์วะอุ้ยจะไปหยุดอดอะไรเถาวัลย์นั่นอยู่ข้างกันต้นตะเคียนเยอะแยะไปมันมีนายสิบคนหนึ่งกับทหารพรานอีกสองนายนะเดินหาเถาวัลย์เยอะแยะไปนู่นหัวหน้าเยอะแยะไปไปเอาเออได้เขาจะบอกเจอเจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็เดินไปเดินมามาอยู่ห่างประมาณสักสองเมตรอ่ะที่ผมหันหัวให้อย่างเงี้ยเขาก็มาเอาระเบิดมาดักผมก็เฮ้ยผมก็งงนะเฮ้ยหัวหน้าเอาระเบิดเขาดักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะหัวหน้าเอาระเบิดมาดักตรงนี้ทำไมล่ะเกิดมันมีคนมาเตะมันก็แตกผมผมตายผมอยู่ใกล้ๆนี่ไอ้ทวนบอกหัวหน้าไม่ได้เลยนะหัวหน้าเอาไปไปดักที่อื่นบอกเราก็คิดว่าเขาจะดักกันเล่นๆประมาณว่าเตะแล้วมันกระโดดมันไม่ระเบิดเขาเอาดินอะไรออกประมาณนี้เราก็ไม่เราก็ไม่เก่งระเบิดหรือเขาจะหลอกหยอกล้อกันเล่นเตะแล้วมันก็กลิ้งออกมาให้ให้ทางโน้นตกใจเฉยเราก็ไม่รู้เนาะผมก็บอกหัวหน้าดักไม่ได้หรอกตรงนี้มันเกิดมันแตกมาจริงผมตายเลยนะเนี่ยว่ะเออเออเขาก็ขยับไปอีกนิดหนึ่ง <laughs> ขยับไปประมาณสักสองเมตรอ่ะห่างห่างห่างผมก็ประมาณห้าเมตรมันเป็นกบกระโดดของจีนแดงครับเขาก็ดักเสร็จปุ๊บดักเสร็จแล้วผมก็นอนดูอย่างนั้นนอนดูระเบิดอย่างนั้นนอนดูรอความตายดูระเบิดอย่างนั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันระเบิดจริงระเบิดปลอมคิดว่าเขาจะหยอกกันเลยผมก็นอนดูไอ้ทวนมันบอกเฮ้ยดิดลงไปอาบน้ำให้เพื่อนบอกผมไม่ไปหรอกขอยกยอดเป็นพรุ่งนี้ก็แล้วกันไอ้ทวนกันหิ้วปืนได้ขันสบู่กับผ้าขาวม้ามันก็ลงไปก่อนผมเลยไอ้ทวนลงไปก่อนเลยผมก็นอนดูระเบิดอย่างนั้นนอนดูระเบิดสักพักหนึ่งผมเห็นผู้การเดินมากับนายทหารสิบกว่าคนเดิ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 นลงมาเดินลงมาเดินลงมาจะถึงระเบิดประมาณอีกสักไม่ถึงสิบเมตรอ่ะ ท่านก็มาหยุดดูแผนที่ท่านหยุดดูแผนที่แล้วมาคุยกันนายทหารก็มาล้อมรอบคุยกันสักพักเดินขึ้นไปใหม่อีกโอ้โหพักท่านเดินขึ้นไปท่านเดินลงมานะ ดูไม่จืดดูไม่ผมเนี่ยดูไม่จืดด้วยไม่ใช่แต่ท่านอย่างเดียวผมเนี่ยดูไม่จืดสักพักหนึ่งผมคันเข้าคันเขาเยอะขึ้นมาทั้งตัวเลยเออเป็นเรื่องแปลกนะมันไม่ใช่คันจากผิวหนังนะครับถ้าคันจากผิวหนังเราเกามันก็จะหายแต่นี่มันคันออกมาในจากในผิวหนังเลยเกามันไม่หายนะเพราะมันคันออกมาจากข้างในคันยุบยับยุบยิบทั้งตัวเลยเฮ้ยเราเป็นไรวะผมก็สงสัยเอ๊ะเป็นไรวะเนี่ยอยู่เฉยๆก็คันมาเฉยๆเลยคันยุบยิบคันไปทั้งขาทั้งแข้งทั้งหน้าทั้งตาคันไปหมดเลยผมเฮ้ยไม่ไม่ได้แล้วต้องลงไปอาบน้ำไปอย่างเงี้ยมันมันอาจจะหายก็ได้ลงไปอาบน้ำผมผมคิดในใจนะ ผมก็คว้าปืนได้เลยคว้าปืนกับ ยาสีฟันเลย ไอ้ชอบเดินขึ้นมาเลยดวนทางกับผมเลยชอบอ่ะพอผมลุกจากเปได้ผมก็ลงไปพอเลยไปนิดนึงประมาณสักสามเมตรเนี่ยมันจะ หักลงงี้เลยมันเป็นเขามันจะหักลงเงี้ยขึ้นมานิดหนึ่งมันก็จะเป็นต้นตะเคียนเขาก็ดักดักระเบิดอยู่ตั้งข้างต้นตะเคียนน่ะระเบิดผมก็ลงไปไอ้ชอบก็เดินขึ้นมากับพี่พลเกตแก้วเขาก็เดินไล่หยอกกันมาเลยเขาก็พูดภาษาโคราชนะใครขโมยน้ำกูกินกูจะเตะแม่งเลยกูเอายากลำบากขนาดนี้คอยดูเถอะใครมันขี้เกียจลงไปเอาน้ำกูจะเตะแม่งนะเขาคุยกันเขาหยอกไล่หยอกกันมาเพื่อนฝูงนะผมก็สวนไปผมก็พอดีมันเป็นทางทางลาดชันผมก็ลงไปปุ๊บแต่ผมก็หันมามองอยู่นะไอ้ชอบก็เบี่ยงออกซ้ายเลยพลนี่เบี่ยงเบี่ยงออกขวาเพราะว่ามันเป็นต้นตะเคียนใหญ่มันบังอยู่ไงขานี่ก็เบี่ยงออกขวาไปบังต้นต้นตะเคียนไว้ไอ้ชอบก็มาเลย ปุ้มเลยโอ้โห สนั่นหวั่นไหวเลยระเบิดกบกระโดดคือระบบกบกระโดดเนี่ยเวลาเราไปเตะสายสะดุดมันเนี่ยอันนี้มันเป็นไอ้เอาเถาวัลย์มัดนะครับพอเตะปุ๊บมันจะโดดขึ้นมาประมาณเมตรหนึ่งระดับเอวผมเนี่ยมันจะแตกสาดกระจายรัศมีมันประมาณห้าสิบเมตรมันจะสาดกระจายไปเลยผมนึกว่าเวียดนามยิงปืนใหญ่ใส่ผมผมก็ทิ้งลงตัวหมอบเข้าไปในซุกในไอ้ไอ้มันเป็นโขดหินนะผมก็ซุกอยู่ผมรอลูกที่สองเพราะว่าถ้ามีลูกหนึ่งลูกที่สองตามมาเนี่ยลูกที่สองลูกที่สามลูกที่สี่ตามมาแน่นอนผมก็หมอบอยู่สักพักนึงเสียงเอะอะโวยวายเวลเวลเฮ้ยมันไม่ใช่นี่หว่าผมบอกมันไม่ไม่ไม่มีเสียงระเบิดตามมาผมก็ขึ้นมาเลยขึ้นมาโอ้โหร้องครวญครางกันเก้าคนนะครับระเบิดวันนั้นโดนอ่ะโดนเก้าคนเลยอ่ะดีนะผู้การไม่ลงมานะผู้การลงมาเลยดูไม่จืดเลยทั้งนายทหารด้วยนายทหารหลายนายด้วยทั้งจ่าทั้งนายทหารทั้งนายร้อยนายอะไรอ่ะเราลงมาวันนั้นอ่ะไอ้ชอบเนี่ยเป็นคนเตะไอ้ที่มันไปหักหัวกะโหลกเขาเนี่ยที่เขาว่าเขาว่าจะฆ่ามันนะไอ้ชอบโดนเขานี่เลยครับ รูโบเลยโดนเขาขาเนี่ย ก็พูดง่ายเอาก้อนไฟฉายยัดได้เลยก้อนไฟฉายเราถ่านไฟฉายยัดยัดทะลุเลยรูโบเลยคนอื่นอาการหนักกว่าไอ้ชอบก็มีไม่ใช่ไม่หนักนะมันเป็นกบกระโดดอ่ะผมไปถึงก็ช่วยกันเลยฉีดมอฟงมอร์ฟีนเข้าน้ำกงน้ำเกลือทำแผลรัดแผลเอาสายยางมารัดแผลให้กันคลายทุกสิบห้าทีคือผมเองเคยไปอบรมวิชาพยาบาลนะที่โรงพยาบาลสุนารีมาก่อนเมื่อปีสองเจ็ดนะฮะ ไปอบรมอยู่เดือนหนึ่งเดือนเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่พยาบาลประจำสนามพูดง่ายๆจังหวะรถมันจอดอยู่พอดีจอดอยู่ตีนเขารถผู้การผู้การพอได้ยินเสียงระเบิดผู้การก็ลงมาดูแต่ผู้การท่านไม่รู้หรอกว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ท่านไม่รู้เรื่องหรอกผมนี่รู้เรื่องเพราะผมเห็นเขามาดักผมก็ช่วยกันมันก็พูดจ๋อๆเลยนะไอ้ไอ้ชอบอ่ะผมก็ เข้าน้ำเกลือมันผมก็ถือถุงน้ำเกลือไว้มันก็ใส่เปหามกันลงไปนะผมก็ถือน้ำเกลือไว้มันก็พูดจ๋อๆเฮ้ยกูไม่ตายง่ายหรอกเพื่อนบอกกูไม่ตายง่ายหรอกกูยังมีแม่ดูแลอยู่แม่กูอายุแปดสิบจะเก้าสิบแล้วกูไม่แต่งงานเพราะอะไรเพราะกู กลัวไม่ได้เลี้ยงแม่ถ้ากูแต่งงานแล้วกูกลัวไม่ได้ดูแลแม่เต็มที่กูเลยไม่แต่งงานมึงเห็นไหมกูอยู่คนเดียวมันบอกแต่ให้ชอบเขาเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตนะครับคนคนนี้พูดตรงไปตรงมาครับผมอยู่เขามาหลายปีเขาไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะเขาเป็นคนดีมีศีลธรรมเป็นคนรับผิดชอบต่อครอบครัวต่อพ่อแม่เขาไม่ยอมแต่งงานถ้าแต่งแล้วเขากลัวจะไม่ได้ดูแลดูแลแม่เขาแต่ผม ผม คนมันไม่น่าตายง่ายครับคนดี ก็มันก็คุยแบบ จ้อๆน่ะมันมันคุยแบบ คือคล้ายๆว่ามันจะไม่เป็นไรอ่ะ ผมก็ถือถุงน้ำเกลือให้มัน มันก็คุยกับผมไปแล้วกูไม่ตายง่ายหรอกเพื่อนนะกูต้องดูแลดูแลแม่กูอีกแม่กูอายุแก่แล้ว ลงไปข้างล่าง ผมก็ ถือถือถุงน้ำเกลือให้เพื่อนเขาก็สะพายลงไปลงไป มันก็คุยจ๋อจ๋อเนี่ยมันไม่มีไม่มีเหตุการณ์ว่ามันจะเสียชีวิตนะ ก็ลงไปคนอื่นหนักกว่ามันอีกหนักกว่ามันอีกตั้งหลายเท่า ผมก็เออไม่เป็นไรหรอกเพื่อนมึงมึงดวงแข็งไม่เป็นไรหรอก คนอย่างมึงมันไม่ตายง่ายหรอกผมก็บอกมันนะ ถือถุงเกลือให้เพื่อนไปเพราะว่าต้องชูถุงน้ำเกลือให้มันลงเขามันลงไปเรื่อยนะลงเขาเนาะ พอไปถึงก็ลงไปสักพักหนึ่ง เรากำลังจะออกเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าเดี๋ยวเราจะเพิ่งออกมีคนหนึ่งโดนบาดเจ็บมาผมแงะไปเอ้าเป็นนายสิบ คนนั้นอ่ะคนที่วางระเบิดอ่ะ เป็นนายสิบคนที่วางระเบิดอ่ะ ผมเห็นเขาไปหลบอยู่ไกลนะ เขาไปหลบอยู่นั่งไกลเลยไปหลบอยู่โคนหินอีกอ่ะเขายังโดนระเบิดโดนเข้าหน้าผากเนี่ยแต่มันมันมันไม่รุนแรงไงเลือดไหลตามหน้ามาเลยมันเป็นยังมองเห็นสะเก็ดระเบิดอยู่ดำๆติดอยู่หน้าผากเขาเลยอ่ะเขาโดนระเบิดอ่ะขนาดเขาไปหลบอยู่ก้อนหินอยู่หลบไปประมาณห้าสิบเมตรอยู่อยู่หน้าผาเขาไปหลบอ่ะเขาวางเสร็จระเบิดเสร็จแล้วเขาไปหลบอยู่เขายังโดนเลยคิดดูดิ วันนั้นทั้งหมดอ่ะสิบคนอ่ะสิบคนโดนโดนคนที่วางระเบิดด้วยโดนไปสิบคนเช้ามาปุ๊บ ประมาณสองโมงเช้ากว่าๆวอมาบอกว่าไอ้ชอบตายแล้ว ไอ้ชอบตาย คนดีๆมันไม่น่าตายนะครับคนดีเนี่ย อีกอย่าง เขาเป็นคนที่รับผิดชอบครอบครัวแม่ของเขา ถ้าเขาตายไปแล้วใครจะรับผิดชอบแม่เขาแม่เขาอายุแก่แล้ว ประทวนสุขนินนี่ก็เหมือนกันครับประทวนสุขนินเนี่ยที่ลงไปจากช่องบกน้ำยืนเนี่ยนี่ก็ดูแลแม่คนอำเภอตาคีอยู่กับแม่สองคนไม่ยอมแต่งงานเพื่อนรุ่นเดียวกับผมเนี่ยฝึกมารุ่นเดียวกับผมไม่ยอมแต่งงานเขาบอกเขาแต่งงานแล้วเขาจะไม่มีใครดูแลแม่เขา ปรากฏว่าเขาลงจากช่องบกไปเขาก็เป็นไข้มาเรียตายที่อำเภอตาคีตายที่โรงพยาบาลตาคีนี่แหละคน ทำไมมันอายุสั้นไม่รู้ พอเพื่อนขึ้นรถเสร็จปุ๊บผมก็ลงไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จผมก็ขึ้นมาพอผมขึ้นมาปุ๊บท่านเชื่อไหมเปผมเนี่ยเจ็ดรูมีแต่จุดตายทั้งนั้นเลยตั้งไล่ตั้งแต่หัวยันขาเลยเจ็ดรูนั่นก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยผมไว้ ให้ผมคันเนื้อคันตัวคันขยเยอะขึ้นมาทั้งตัวเลยแป๊บเดียวแค่นั้นเองไม่ถึงไม่ถึงนาทีที่ผมลงไปแล้วเขามาเตะขึ้นมาเตะระเบิดอ่ะ อยู่เฉยผมมาคันมาทั้งตัวเลยคันเนื้อคันตัวมาทั้งตัวตรงผมทนไม่ได้ต้องคว้าปืนคว้าขันสบู่ลงไปอาบน้ำอ่ะแค่ลงไปนิดเดียวเองระเบิดเขาก็ขึ้นมาเตะระเบิดแล้วถ้าผมนอนอยู่ตรงนั้นเป็นไงทีนี้ไม่ถึงนาทีด้วยผมเป็นไงดูไม่จืดเจ็ดรูมีตั้งแต่ไล่ตั้งหัวยันขาเลย ไอ้ทวนสุกนิน มันลงไปก่อนลงไปอาบน้ำก่อนไอ้นั้นเจอไปห้ารูเปมันห้ารูแต่มันยังนอนได้ เปมันยังนอนได้แต่ผมเปผมนอนไม่ได้เลยพอผมทำท่าลงไปนอนในเปมันขาดฟักเลยผมก็ไม่ได้นอนเปเลยทีนี้ผมต้องไปนอนหน้าผามันไม่ใช่หน้าผามันเป็นมันเป็นพลานหินอ่ะมันเป็นลักษณะชันอย่างเงี้ย แล้วตรงนี้มันเป็นหน้าผาลงไป ผมต้องใช้เชือกเปผมเนี่ย พัดมัดกับขาตัวเองผูกกับต้นไม้นอนแล้วก็เอาผ้ากันฝนเราเนี่ยรองรองเท้าผ้าใบใส่ตลอดเสื้อผ้าแต่งชุดทหารครบปืนทับหน้าแพ็กกระสุนแพ็กหน้าอกปืนกอดด้วยกอดแทนเมียปืนน่ะเท่ากับรกแซกนุนหัว อยู่ในท่าท่านั้นท่าไหนท่านั้นนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเวียดนามจะเข้าโจมตีเราเมื่อไหร่เราต้องเตรียมพร้อมตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเตรียมพร้อมไม่ว่าทหารไปอยู่ในสนามรบแล้วจะ ไม่มีอะไรนะครับ บางทีแผลกระสุนทับหน้าอกผมอ่ะบางทีมันหายใจไม่ออกนะเพราะบางทีเราก็พลิกไปพลิกมาไอ้พื้นข้างบนเรานอนไม่ได้เพราะมันเป็นหินตะปุ่มตะป่ำมันเป็นเขาเรียกหญ้าเพกหญ้าอะไรมันขึ้นอ่ะมันงูมันเยอะพวกงูพวกสัตว์มีพิษอ่ะมันเยอะมันเยอะมากเราไปนอนงั้นไม่ได้มันเป็นหินตะปุ่มตะป่ำเราต้องมานอนที่เขาเรียกพลานหินมันจะมันจะลาบหน่อยแต่ว่ามันมันค่อนข้างจะชันแบบแบบแบบนี้ แล้วมันก็เป็นหน้าผาลุกลงไปผมก็เอาเชือกมัดขาตัวเองเนี่ย มัดใส่กับต้นไม้ไว้เวลาเรานอนหลับเรากลัวเรากิ้งตรงหน้าผาไงผมนอนอยู่นั้นสามคืนถึงได้รับการสนับสนุนเปจากทางส่วนแยกมานอนอยู่สามคืนเต็มๆเลย แล้วเขาเอาเปใหม่มาให้ผมนอน นั่นคือสิ่งที่ผมผ่านมาในช่องบกน้ำยืน คนที่รู้พื้นที่คนที่รู้จริงๆอ่ะในสนามรบจริงๆเนี่ยคือพวกนอนกลางดินกินกลางทราย เอาฟ้าเป็นมุ้งเอายุงเป็นเพื่อนนอนตากลมตากแดดอยู่กับดินกินกับทรายแต่เราต้องอยู่ในสนามรบเป็นปีสองปีอยู่อย่างนั้นยากจนเข็นใจก็อยู่งั้นผมเผารุงรังเหม็นตัวเหม็นสาบเสื้อผ้าไม่ได้ซักผมเผารังก็อยู่งั้นเนี่ยถึงได้รู้เรื่องราวต่างๆในสนามรบในพื้นที่ได้ดีที่สุดผมจึงเอามาเล่าให้ท่านฟังว่าสิ่งที่ผมเล่าเนี่ยมันเกินจริงนะผมก็อยากให้พี่น้องแฟนคลับทั้งหลายเนี่ยมาทราบว่าทหารชั้นผู้น้อย อยู่ในสนามรบมันทรมานแบบไหน ทรมานขนาดไหน แต่ถือว่า ทำเพื่อชาติ ทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินไทย เพื่อพี่น้องคนไทยทั้งชาติเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เรายอมอุทิศตนอยู่แล้วแหละ แต่ผมก็ถือว่าผมดวงดีนะ ยุทธการไหนผมก็รอดมาได้ทุกยุทธการเลย ยุทธการไหนผมก็รอดมาได้ทุกครั้งเลยมันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะ ก็ถือว่าเขายังไม่ต้องการชีวิตผมก็แล้วกันนะผมถึงได้รอดมาทุกวันนี้ครับเรื่องยุทธการครั้งนี้ก็มาเล่าให้ท่านแฟนคลับเท่านี้ก่อนครับครั้งหน้าก็ว่ากันใหม่สวัสดีครับผม